ไม่ต้องมีใครแตะเครื่องทุกเครื่องเดี๋ยวกูจัดการเองไปป่วนได้เลยเดี๋ยวกูจัดให้
ประมาณนั้นพี่ดักอยู่ตรงนั้นแหละ รอรอรอ
ได้พี่
ไม่มีล็อกด้วย ไม่มี9 วิ
มันก็สวยสิ
มึงไปหาตู้รอเลย
เฮ้ยปืนบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ปืน อย่าลากเข้าบ้านใหญ่กูจะปั่นบ้านใหญ่ลากมาเปล่า
โอเคไม่ใช่ตรงนี้
ใช่ออกจากบ้านใหญ่เลยพี่ออกจากจุดทำมาหากินเลย
มาดิพี่
ซ้าย
โอเคเดี๋ยวกู
ซ้าย
บ้านของเรามาแล้ว
นี่เสียงเหมือนซ้ายเลย
ใช่ฐานทัพเรานะ
ไอ้กูอยู่ตู้ห้องเรียนไอ้เจด้า
เฮ้ย มันจะรู้เปล่าวะโทมัส
รู้เฮียอะไรก็ไม่รู้ว่าเข้าหัวก่อนเลยรู้เปล่า
นี่
เฮ้ยตู้ล่าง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 
ไม่รู้ ตู้ล่างเรามา
ตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่าง
เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดเครื่องปั่นให้พวกมึงจัดเลย
ตู้รูตู้รู
ไปก่อนเลยหนึ่งที
นั่นแหละมึง
ตู้รูมาได้ปะ
เล่นกันบ้านใหญ่ไปเลยเล่นกันบ้านใหญ่ไปเลยนี่เดี๋ยวดู
บอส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 
ตู้รูนะตู้รูตู้รูมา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 
ไอ้พวกมันนี่เดี๋ยวผม
ได้กำลังไป
ตู้รู
ปั่นเอง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไปแบบต่อเนื่องไปแบบต่อเนื่อง
แบบ
ไปแล้วมา
ตู้รูตู้รูตู้
ต่อเนื่อง
แล้วมาแล้ว
รูตู้รู
แล้วกูปั่นแบบต่อเนื่อง
มาแล้ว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 
พลังงานศักดิ์ทำงานหน่อยน้อง
อันนี้
ไป
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแบบเรืองรองต่อเนื่องแบบเรืองรอง
ดูหลอดดิดูหลอดพลังงานศักดิ์ขึ้นก็บอกแล้วนะครับถ้าพลังงานศักดิ์เต็ม20กล่องจะลดนิดเดียวเดี๋ยวรอดู
เหี้ยฮาวะ ไปไหนวะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กูล่างกูล่าง
อ่ะ 20 ปุ๊บ
โอเคโอเคโอเค
อ่ะกล่องจะลดไปนิดนึงเห็นป่ะแต่ถ้าพลังงานศักดิ์ไม่เต็ม20ถ้าเรากดใช้กล่องจะไม่ลดเดี๋ยวดู ปัดเลย
ขออนุญาต
แอ
รอครูดาวเสร็จครับ
ไอ้เอ็กไม้เป็นชีวิตนะเว้ย
เออกูอยู่กูอยู่กูอยู่กู
น
เฮ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
16 7 18 19อุ้ย
พ่อมึง
อ่ะสะดุ้งหมด
เฮ้ย
กีฬาน้องอยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันชอบกดจังหวะที่
บ้านใหญ่พี่บ้านใหญ่
skill check นี่แหละ
ผมว่ารีเสร็จยัง
เฮ้ย
เสร็จแล้วอยู่ตัวห้อง
ไอ้เหี้ยอยู่กูบันฟ้าไอ้สัส
แล้วมันไปไวอย่างวะนะ <laughs> อ่ะปั่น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 
และกูโดนไอ้มารับเร็ว
แหกปากทำเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไอ้เหี้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเห็นกูปั่นหน่อยไม่ได้
อันนี้ ได้พีเอ็กมา
กูปั่นบ้านใต้ดินกูปั่นบ้านใต้ดินไอ้เหี้ยนี่เอากูลงบ้านใต้ดินละ
เฮ้ยผมรีเสร็จแล้วผมรีเสร็จแล้วโรงเรียนไว้โรงเรียนโรงเรียน
ปั่นไล่ใคร
ไปใต้ดินนะน่ะ
ได้ผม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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
บ้านใต้ดินเหรอ
กำลังไปกำลังไปบ้านใหญ่กำลังไปบ้านใหญ่
อ๋อโอเค
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่เอา
ไอ้เอาไปไม่ไหนไปไม่ไหน
ไม่
ตู้
ไม่ไปมันไม่ตามมันไปใต้ดินมัน
เอาไม่เอาไม่ไป
เออ
ไปใต้ดินมันไปใต้ดิน
<laughs>
โอ้โห
ไม่ไป
ไม่มันทึบเครื่องแรกพี่เอกอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งเหลียวเลย
ไอ้เอากูบ้านเล็กเอากูบ้านเล็กเอา
มันกลัวมันกลัวมันกลัวจะได้มาจะได้มาอยู่ที่กัน
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมันกลัวไอ้สัตว์
มันหลอนแล้วน่ะ
ไม่เอาไม่เอากูไม่เอากูพี่เอกระวัง ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
เฮ้ยพี่เจพี่เจพี่เจไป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 
กลัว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 
แล้วกูใช้กล่องพลังงานสักก่อนนะแม่มา
ไม่ต้องเข้าตู้นะ
ไม่โซ่ไม่โซ่กูไม่โซ่
พับกันพับกันพับกัน
เฮ้ยจะได้
เฮ้ยผมเข้าให้เออสวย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 
เอ๊ะกล่องไม่ลดทุกคนเห็นเปล่า
อะไรวะ
กล่องไม่ลดครับเพราะเราไม่เต็ม20 stack ของพลังงานจากไม่เต็ม20
สวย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 
ตันอยู่ดี อื้อ
ใช้กล่องเลยครับกล่องปั่นเห็นป่ะมันจะเป็นหลอดเหลืองที่ปั่นไฟอ่ะ แล้วกล่องก็จะไม่ลดด้วย12 13 14 15 16 17 18 19ปึ๊บ
ไอ้ตู้รูตู้รู
ไอ้โอ้โห ไอ้เหี้ยทุกคนดูดิ
มันหลบไปก็โดนอยู่ดี
ไอ้ตู้รูอีกตู้รูอีกตู้รูอีก กลับมากลับมาวนกลับมา
อุ้ย ไอ้เหี้ย
12 3 4 5 6
โฟฟัสโฟ
สวยสวยสวย
7 8 19
เซมาก็เข้าหัวก่อน
สวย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 ไอ้จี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 
โอ้โห ไอ้เหี้ยดูผมปั่นไฟดิ
ไปแล้วจ้า
นี่เปิดตัวเปิด
ปากกระเป๋าไม่รู้แต่ที่เรารู้คือแม่งโกงมาก เราใช้ปั่นธรรมดาก่อนครับดูนะเปิดพลังงานจากมัน cooldown เสร็จปุ๊บเราใช้ปุ๊บมันขึ้น stack มาหนึ่งขั้นปุ๊บเราลุกเราใช้กล่องปั่นกล่องปั่นเราอย่าถ้า stack เต็ม 20 เราจะเสีย
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
เอาละเราจะเสียกล่องแต่ถ้าไม่เต็ม20เราจะไม่เสียกล่อง
มันไม่ไล่กูนะ
ไปก่อน
ไล่กูไล่กูไล่กูบ้านใหญ่
พี่โทรอยู่ไหนฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ป่าบ้านใหญ่กลาง
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วไปกลางแมปแล้ว
ไอ้แม่งมาสนใจคนปั่นแล้วนะตอนนี้ไอ้สัตว์
อยู่ในบ้านใหญ่อ่ะตรงรูอ่ะเดี๋ยวไปหา
บ้านของบ้านใต้ดินบ้านใต้ดินคือเครื่องกลาง
ตรงรูอ่ะพี่โทรมาฮิวหน่อย
มาละ
เดี๋ยวกูไปบ้านใหญ่แล้วไอ้สัตว์มันไม่กล้าเข้าบ้านใหญ่แล้วใช่ป่ะกูไปปั่นบ้านใหญ่
โอ้ยเหี้ย
ใช่พี่มันหลอนแล้วน่ะ
เดี๋ยวกูเข้าไปปั่นบ้านใหญ่แล้วมันไม่กล้าเข้าเดี๋ยวกูจัดบ้านใหญ่เลย
เหี้ยเอา
ไปเอาเครื่องตรงกลางให้หน่อยเดี๋ยวมันจะเสร็จอ่ะไม่เป็นไรแตะไปเลยเครื่องตรงกลางอ่ะ มันจะเสร็จกูปั่นบ้านใหญ่แล้ว
แต
กูปั่นล้อหลอกเลยแค่นั้นอ่ะ
่
ดูดิ
ปัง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 
เดี๋ยวต้องย้าย
กล่องยังไม่ลดเลยอ่ะทุกคนกล่อง
ฐานทัพ
ต้องย้ายฐานทัพหน่อยละ
ยังไม่ลดเลย 10 11 12 13 14
เด็กโดน
7 18 9โอ้โหดูดิกล่องไม่ลดด้วย
เฮ้ยไอ้ทีมงานรับหน่อยเว้ยไอ้เหี้ย
มาแล้ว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 
เอาง่ายๆถ้า stack ไม่เต็ม20อะกล่องปั่นไฟไม่ลดครับ
ตาย
ดูดิ
รอกลัว
โอ้โห
เจอใส่เครื่อง
มันกลัวมันกลัว
หาตู้เข้าเด้
โอ้โห
หมดแล้ว
เฮีย
เรา
นี่ผมปั่นคนเดียวนะอันนั้นมันนิดเดียวครับให้น้องมันแตะนิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่มึงหาตู้เข้ามึงหาตู้เข้าเด้
เอาตู้บ้านใต้ดินปะ
แล้วมึงช่วยคนหนึ่งช่วยเลยช่วยเลย
เฮ้ยอีกา
เราช่วยอยู่เราช่วยอยู่
ตู้บ้านใต้ดินนะตู้บ้านใต้ดินตู้บ้านใต้ดิน
เอาไว้ได้ดีเนี่ยไว้ได้ดีเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลย
ข้างในนะข้างในอ่ะตู้เรียงอ่ะ
เออเล่นบ้านใต้ดินเล่นบ้านฟ้าเลยเดี๋ยวกูจัดไอ้เครื่องตรงพวกบ้านใหญ่อ่ะ
สุดปอน
มาได้ปะมาได้ปะ
โอ้โห
<laughs>
ไอ้ดักเฮ้ย
เดี๋ยวล่างมาดิเจ
มันไม่กล้ามาหรอ
มันไม่มาไอ้เหี้ย
เว้ย มาฮิวมา
เราเก็บเครื่องนี้เราเก็บจากเครื่องนี้ไปเลยครับ
ไม่มาจริงนะ
เราเก็บจากเครื่องนี้ไปเลยเอา20ไม่เป็นไร ของยังเหลือ
ใช่
เราเก็บจากเครื่องนี้ไปเลย แล้วก็มาใส่เครื่องนี้เลย
ร้ายเหมือนกันนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้ย
กูอยู่
เฮ้ยเสียง
กู small house small house
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ทีมสาม
แช็คเหรออยู่แช็ค
เออ small house
ถ้าฝรั่งเขาเรียกแช็คเลย
โอ
ไอ้เจ๊
เออ้
เลี้ยวดาวไม่เป็นไอ้เหี้ย
เอาริเวอร์สีอะไรหมี
เฮ้ยไอ้คุย
โอ้โห
ไม่เป็นไร20ไปเลยกล่องเหลือเยอะ
สีดำไม่ได้
ไอ้ตัวมันเล็กมาดิ
เหี้ยตามกูไอ้สัส
โกงมาก เนี่ยเบอร์ของตัวมาเลยครับวิตเตอริโอเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
พี่โท
กล่องเรายังไม่หมดอ่ะ โอ้กดผิด
ดำสีแดงสี ของแล้วก็สีขาวสีขาวไม่ได้อัพ ไป เฮ้ยไอหมีบอกม่วงต้องม่วงเลย
แป๊บหนึ่งน้องโทรมา
ไปเราไปช่วยทีมงานกันหน่อยตอนนี้เราเป็นกู้ภัยกันแล้ว
20 เลย
ได้หมีไงพี่
กูยืนมองหน้า
โอ้ยเฮียกดผิด
ไอ้มึงเหยียดเพศเหรอ
เพราะมองพ่อแล้วมันไม่ได้
กา
เหยียดเพศเหรอ
เรื่อง พี่รถนี่
ขอคอมโบตันตู้หน่อย
โอ้โหดมากโกง
ได้จะได้ขอคอมโบหน่อย
ได้
มาก
เป
เราเก็บจากเครื่องนี้ไปเลยครับ
อะไรวะ
มันไม่กล้ามาหรอ
7 8 9 10 11 12 13
ไม่มา
อะไรนะ
14 15
กูไม่ฟังกูไม่
7 8
กลัว
ฟัง
จะได้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ขอตัวนี้ตัวหน้านี้ตัวหน้านี้
ไป
นี่ตัวนี้กู
ไป เฮีย
ดูดิ
มันกลัวอะไรของมันวะ
คนทำมึงคุยและปี
แค่ฮาดีว่ะเหี้ย แต่ killer งอมมาเลย
นี่เราใช้กล่องได้เลยใช้ไปเลยกล่องยังเหลืออยู่เลยไม่ลดด้วย
นะพ่อมาไอ้สัส
ดูดิ
เข้าเด
รัน
ไอ้เหี้ย
อะไร จ่ามาเหรอ
เข้าเดเข้าเดเข้าเด
เรื่องของมึง จริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าเดเข้าเดเข้า เดมา
Stand by stand
เออ โอ้โห
มามา
by stand by stand by stand by
เซ็ตแล้วเซ็ตแล้ว
เฮ้ยเหี้ยอยู่กู อยู่กูอยู่กูตรงเครื่องสายล่างสายล่างสายล่างเร็วมากูหน่อยคนหนึ่งเครื่องจะเสร็จเครื่องจะเสร็จ
วายเอส
ผมมาแล้วพี่
แต่
ไม่
สวัสดเอาดิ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 
เป็น
ใส่
เอาดิเอาดิ คุณ เฮ้ย มาดิไอ้สัตว์
ไปพี่ตัวใครตัวมัน
กูปั่นอย่างโหดฮึบ ไอ้ยังไม่เห็นตัวมันไม่เจอตัวกูปั่นอย่างเดียวแค่นั้นแหละเกมนี้สัตว์ มันมาโหกูไล่ยี่ที่ปั่นไฟมันบอก <laughs> ไล่กูไล่กูวันใหญ่ประตูให้หน่อยประตูให้หน่อย
เปิดร่างกลางพี่ร่างกลางบ้านเล็ก
โอเคโอเค
Come on น
มาโทมัสมา
กูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะทำไปทำเพี้ยอะไร
แล้วกูจะปิ้นไป กูมาล่างกลางแล้ววิ่งไปบอสโทมัสคนหนึ่ง
พี่เจต้องไปอ่ะ
อยู่สายบน
พี่ไปทำอะไรซ้ายบนนะพี่
กูเปิดประตู
ผมว่ามาพี่ผมว่ามา
เฮ้ยมาแล้วล็อกลบไอ้โดมัสอุ้ยเอ้ย
โอ้โหไอ้ควย
ตองดีจะได้ตอง บอล ไอ้โดมัส
ใช้ไปเลยแล้วกัน
ควยเออ
ใช้
เฮ้ยไอ้
แรงกว่าแต่ข้ามสิ
กูไป
เอาเป็นกูไงไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เจช่วยกูเจ
เออได้แน่นอนเสมอ
เออใช่กูโม้
เดี๋ยวกูไปละกูต้องไปเตะบอลละ
เออไอ้เจช้อนเจ
โอเคพี่เจอกันครับ
ไม่รู้
ไปเก็บแบบไอ้ไว้โง่
ว่าเป็นบั๊คหรือว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมบอกเลยว่าแม่งโคตรโกง
ดู สแกนกูสแกนนะ
ผมปั่นคนเดียว5เครื่องได้นะเกมเนี้ย
นี่สแกนกู
ซึ่งน้องๆแทบไม่ได้แตะเลย
ทำก็เฮียแหละ
นะ ผมปั่นคนเดียว5เครื่องซึ่งมันจะเป็นแบบ perk พลังงานศักดิ์ของตัวมันเองของวิกตอริโอเนี่ยแล้วก็เป็นกล่องนี้จะปั่นไฟไวมากแต่กล่องมันจะลดเร็วมาก
เฮ้ย มิดมี เฮ้ยเอ้าเหี้ยกูตายไปแล้ว
ซึ่งถ้าเราใช้ perk พลังงานศักดิ์ไม่เต็มพิกัด 20หน่วยมันอะ
มีเชอริฟอะ เชอริฟ
กล่องจะไม่ลดถ้า19 18อย่างเงี้ยแล้วไปใช้อ่ะกล่องจะไม่ลดแต่ถ้าเต็ม 20หน่วยแล้วใช้อ่ะกล่องจะลดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเข้าใจป่ะนั่นแหละถามว่าบั๊กหรือไม่อะไรไม่รู้แต่แม่งโคตรโกงปั่นไฟไวสัตว์
ดัก เฮ้ย
แต่คิดสภาพถ้าเอาไปทั้ง4คนน่ะ killer จะอยู่ยังไง แค่นั้นพอ โกงขี้โกงเลยครับเอาเป็นไว้ว่า จะเอาไปเล่นหรือเอาอะไรก็ดูเอาแล้วกันแต่ผมทำให้น้องๆดูเฉยๆนะแต่ผมคนหนึ่งอะไม่เล่นหรอกมันไม่ไหวอะ
เอ้า มึงก็ไปสิ
killer ตัวธรรมดานี่หมดทางสู้แน่นอนครับผมบอกเลย
เลย
นะ